สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาและเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ด้วยกันในหัวข้อ พระเจ้าทรงยุติธรรม เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสอง ข้อ สี่ ค่ะ พระศิลาพระราชกิจของพระองค์ก็สมบูรณ์ พระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์ก็ยุติธรรม พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมและปราศจากความอธรรม พระองค์ทรงยุติธรรมและทรงเที่ยงตรง
เมื่อพูดถึงความยุติธรรม เรามักจะนึกถึงผู้พิพากษาในศาลที่ตัดสินเอาความผิดผู้ที่เอารัดเอาเปรียบและให้การเยียวยาผู้ถูกกระทำ และในพระคัมภีร์เองก็มีหลายตอนที่บรรยายถึงพระเจ้าในฐานะผู้พิพากษา แต่ผู้เขียนเชื่อว่าเราทุกคนคงเคยกระซิบถามตนในใจว่า พระเจ้ายุติธรรมจริงหรือ เพราะในชีวิตเราล้วนประสบกับความไม่เป็นธรรม สิ่งที่พยายามทุ่มเทสุดตัวกลับล้มเหลวอยู่เสมอ ผู้คนพากันมองข้ามความสัตย์ซื่อที่เรารักษาไว้เป็นประจำ และบ่อยครั้งความหวังดีอย่างจริงใจกลับถูกป้ายสีกลายเป็นความประสงค์ร้าย หรือเพราะเหตุใดจึงมีแต่โรคภัยคอยรุมเร้าจนท้อใจ แต่เมื่อมองไปรอบตัว ทำไมคนที่อู้งานกลับเจริญก้าวหน้า ผู้ที่คดโกงกลับรุ่งเรือง เหล่าผู้หน้าไหว้หลังหลอกกลับอิ่มเอมด้วยคำสรรเสริญ ในโลกความเป็นจริง ความอยุติธรรม ความฉ้อฉล และการทรยศหักหลัง พบเห็นได้ง่ายจนเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถึงวัยหนึ่ง ผู้คนส่วนใหญ่ก็ดำเนินแต่ละวันอยู่บนความผิดหวังและจำนนต่อความไม่ยุติธรรมของชีวิต พระเจ้ายุติธรรมจริงหรือ คงมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ตอบได้ เนื่องด้วยความยุติธรรมในแบบของพระเจ้าอาจเกินความเข้าใจของเรา เพราะชีวิตของมนุษย์นั้นถูกจำกัดด้วยเวลา เราเห็นเพียงสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าสั้นๆ เหมือนแกะที่สายตาสั้น เห็นแต่เพียงหญ้าที่อยู่ใต้เท้า ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะไม่พอใจในการงาน หรือบทบาทที่พระเจ้าจัดเตรียมให้ ดังที่โยนารับไม่ได้ที่พระเจ้าส่งตนไปรับใช้เหล่าคนชั่วช้า ที่สมควรได้รับการลงโทษอย่างชาวเมืองนีนาเว หรือกระทั่งพระเยซูที่อธิษฐานอย่างจริงจังในสวนเกตเซมานี ก่อนที่ต้องทนทุกข์ทรมานจนสิ้นพระชนม์บนกางเขน ต่อหน้าเพื่อนฝูงที่ทอดทิ้งตน แต่ความอยุติธรรมในสายตาของเรานั้น สุดท้ายล้วนอยู่ในแผนการของพระเจ้า ที่จะนำไปสู่ความยุติธรรมที่แท้จริงในแบบของพระองค์ มนุษย์ได้แต่เพียงตอบสนองเหตุการณ์ที่อยู่เบื้องหน้า ด้วยการทรงนำและกำลังที่มาจากพระเจ้า ฉะนั้นในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านให้พยายามเงยหน้าขึ้นจากความผิดหวังต่างๆ ที่เผชิญมาตลอดทั้งปี พยายามฟังการทรงเรียกจากพระเจ้า และตอบสนองความไม่เป็นธรรมรูปแบบต่างๆ ผ่านการหนุนใจกันและกัน เมื่อต้องประสบกับความไม่ยุติธรรมจากสังคม อย่างทูตสวรรค์ไปพบคนเลี้ยงแกะ เยี่ยมเยียนกันเมื่อมีใครเมื่อยล้า อย่างคนเลี้ยงแกะไปเยี่ยมเยียนนางมารี หรือการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ขัดสน อย่างโหราจารย์กับครอบครัวของโยเซฟ ตลอดจนพยายามเข้าใจหรือให้ความเมตตาแก่ผู้ที่ทำร้ายเรา ดังเช่นพระเจ้ากับมนุษย์ หัวข้ออธิษฐานสำหรับวันนี้ เราจะสามารถตอบสนองความไม่ยุติธรรมในชีวิตได้อย่างไร